ออกงานสังคมนะคะทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ บ้านเล็กแม่พวงแก้วเช่นเคยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ เราก็จะปรับแต่งนะใครสังเกตเห็นไหมคะแอมก็จะปรับภูมิทัศน์วิวแต่ละอย่างนะให้สังเกตนะคะให้โฟกัสตรงนั้นนะคะขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านทุกคนด้วยมิตรไมตรีอันดีงามนะคะก็กราบงามๆนะคะตอนนี้ก็ให้เครดิตน้องชบานะคะ น้องชบาบ้านทุ่งนะคะ ชบาบ้านทุ่งบรรเลงเพลงไปนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะกราบสวัสดีรอบห้องนะคะทุกท่านทุกกำลังใจที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะโอ้ย เนาะตอนนี้เอาบ้านเล็กไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโอม
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะยินดีต้อนรับค่ะด้วยมิตรไมตรีอดีงามนะคะทุกท่านทุกกำลังใจที่แวะมาส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะอยู่ด้วยกันเวลานี้นะคะ
ได้ยินไหมคะ สวัสดีค่ะแม่พวง
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ24 ล้านดวงตานะขอบคุณค่ะ โอเคแล้วโอเคนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนด้วยมิตรไมตรีอันดีงามนะคะ ตอนนี้เสียงชัดเจนไหมคะ น่าจะชัดเจนดีไหมคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแอดไม้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะบ้าน เอาบ้านเล็กขึ้นเหลืออีกนิดเดียวจะผ่านแล้วค่ะเนาะประมาณนั้น206นาไอ6 ชั่วโมงนะคะจะผ่านแล้วค่ะขอบคุณค่ะแอดไม้ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีและสวัสดีขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะขอบคุณมากๆเสียงชัดเจนดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ73 ล้านดวงตานะวันนี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะมิตรภาพที่ดีๆนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพลังเงียบนะคะขอบคุณค่ะแอดไม้จ๋าขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจส่งแรงใจแรงกายมานะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ตอนนี้อยู่ด้วยกัน16 ล้านดวงตาเลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเล็กแม่พวงแก้วนะคะ ชมรมสวน้ำหมักกระจายทุกท่านทุกคนด้วยมิตรไมตรีนะคะอันดีงามเราจะจับไม้จับมือเรามีอะไรเราว่าแบ่งปันให้กันและกันนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แอดไมค์ค่ะเดี๋ยวก็จะแว้นแต่ถ้าลงไลฟ์แล้วจะไปเฝ้าเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะถ้ายังเหมือนแอดไมค์ค่ะส่งที่อยู่ให้แม่สีหน่อยค่ะ เดี๋ยวแอดมุกเกอร์จะวิ่งไปเอาค่ะดีใจด้วยค่ะค่ะขอบคุณค่ะแอดไม้ค่ะส่งที่อยู่มาค่ะเดี๋ยว แอดมุกเกอร์จะวิ่งไปที่นู่นนะไม่มีตลาดนัดเนาะมันจะอยู่ในหน้าวัดหริภุญชัยอ่ะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ขอบคุณค่ะแอดไม้ค่ะแอดไม้เราเอาใช้ได้ตลอดปีเลยนะคะ <coughs> แต่ตอนนี้เราก็ทานยาไปก่อนนะคะ แต่มีอะไรแอดไม้ก็เอาใส่แก้มก้นไปก่อนนะคะอะไรก็ได้ที่มันแข็งๆอะไรก็ได้เนาะสองแก้มก้นน้องหนูสวัสดีค่ะ <laughs> อย่าโกรธเด้อพี่พวงเปิดของตัวเองนะก็บอกให้ยายน้องเนาะให้ยายน้องเปิดแล้วยายน้องเปิดไลฟ์แรกแล้วนะวันนี้เนาะเมื่อวานเราคุยกันหลังบ้านนะขอบคุณค่ะพี่พวงส่งหลังบ้านเมื่อ EP เมื่อคืนเนี่ยบ้านใหญ่อ่ะมันไม่ผ่าน พอดีโฆษณาตั้งแล้วมันก็ไม่ให้อ่ะประมาณนั้นเนาะก็งงเหมือน